อะไรอย่างเงี้ยคนได้มันดีใจนะจริงๆทุกคน อ่าอันนี้คือข้อดีข้อไม่ดีคือเวลาเลขเราไม่เข้าเนี่ยคือหนึ่งทัวร์ลงสองโดนด่าโดนนั่นโดนนี่เยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหนูอยากให้เลขเข้ามากๆนะเออเพราะว่ามัน happy ไงพอเวลาแบบแนวทางเราไม่เข้าอย่างเงี้ยเราก็เนาะดราม่าแล้วเออโดนทัวร์ลงแล้วโดนด่าโดนว่าอะไรนู่นนี่นั่นแหละมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วหนูอยากจะมาบอกให้มันถูกมากๆแต่คือเราไม่รู้นะคะว่ามันจะออกอะไรเราก็เลยชี้แนะเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะอ่าก็อันนี้ต้องเกริ่นก่อนเลยเพราะว่าบางคนอ่าดราม่าดราม่าค่อนข้างเยอะนะคุณแม่หนูเลยอยากให้เข้าใจจะขาดเลยจ้ะแม่จ๋า อืมอยากจะให้มันเข้าใจจะขาดแล้วค่ะงวดนี้ฟันอะไรคะฟันศูนย์ค่ะฟันศูนย์หวยไทยไหลศูนย์นะตอนนี้ อ่ะกราบสวัสดีอภิมหาเศรษฐีทั้ง สองหมื่น ท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะอันนี้คือแนวทางเลขธูปนะคะเป็นแนวทางนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะคะคุณแม่ขาอ่ะตอนนี้ ขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีสี่สิบนาทีแล้วค่ะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะเรากำลังจุดธูปนะคะขอโชคลาภแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแต่ตอนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดค่ะคืนนี้นะคะ คืนนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้นอนนะคะเพราะว่าเราอาจจะต้องติวข้อสอบกันค่อนข้างหนักเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะ สอบเข้ามหาลัยแล้วนะคุณแม่อ่ะก็เลือกอาชีพกันเอาว่าใครจะเป็นอะไร อ่าอ่ะโอเค เลือกเอาว่าชอบมหาลัยแบบไหนชอบอ่าแนวอ่ามหาลัยรัฐบาลหรือว่าอ่าชอบของเอกชนก็แล้วแต่นะฮะเออรัฐบาลก็อาจจะแปดสิบ นะฮะเออแต่เอกชนเราก็เลือกได้ไงแม่เนาะอ่าเราก็เลือกได้สามอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นเลขอะไรบางคนเห็นในกลุ่มไม่ใช่นะไม่ใช่นะคุณแม่ขาไม่ใช่เด้อ บอแมนเด้อค่ะ อ่ะโอเค กราบนะคะกราบสวัสดี สองหมื่นสองพัน ท่านนะคะคุณแม่วันนี้ฟันอะไรฟันศูนย์ค่ะแม่ขาฟันศูนย์นะอ่ะผิดพลาดประการใดตรงไหนกราบขออภัยด้วยนะคะ อ่ะวันนี้ก็ขอให้เลขศูนย์เป็นเลขนำโชค อ่ะใครแคปแล้วกดเลขศูนย์ได้เลยค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งนะคะเดือนสิบเอ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะแม่ขาอ่ะ ผิดพลาดยังไงต้องกราบขออภัยด้วยอันนี้ออมสินนะคะออมสินพรุ่งนี้เราก็มีการออกผลของ ออมสินด้วยนะคะก็อ่ะ เป็นแนวทางเนาะ อ่ะอ่ะโอเคแม่ ออมสินค่ะใครแคปแล้วกดเลขหกได้เลยค่ะ อ่ะบอกเราด้วยนะพิมพ์ขึ้นมาบอกบ้างนะคะไม่ใช่แคปกันเงียบกิ๊บเลยนะคุณแม่ค่ะอ่ะศูนย์นะอ่ะอันนี้เลขทูบนี่จะบอกว่าเลขทูบเนี่ยในกลุ่มเนี่ยที่ลงให้แบบนี้มันดูเหมือนมันคือตอนที่ถ่ายมันแตกมันปรุออกมามันเหมือนสามเจ็ดหกถูกไหมแม่แต่จริงๆแล้วนี่เลยค่ะ หน้าไลฟ์สดตรงนี้มันคือสามเจ็ดห้าค่ะแม่ อ่ะพิมพ์ขึ้นมาเลยว่าสามเจ็ดห้า เดี๋ยวบางคนเขา เข้าใจผิดไงแม่เข้าใจผิดใช่ไหมคะเออ พิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะว่าสามเจ็ดห้าทุกท่านค่ะ คือสามเจ็ดห้านะคะไม่ใช่สามเจ็ดหกนะ เรายึดหลักตามความจริงเนาะแม่เนาะเราไม่ต้องมาแปลลุงแปลเลขอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเออ คือหลักตามหลักความเป็นจริงเลยคือสามแล้วก็เจ็ดแล้วก็ห้า นะคะคุณแม่เห็นไหมเออเห็นไหม พิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะว่าสามเจ็ดห้าทุกท่านค่ะอ่ะโอเคตรงกันนะคะ คุณแม่ตรงนะ ตรงไหมเอ่ย อ่ะโอเค ตรงนี้เราเข้าใจตรงกันนะคุณแม่ อ่ะก็ งวดนี้ก็ทำเต็มที่ทำเต็มที่ทุกงวดค่ะต้องบอกว่าทำเต็มที่ทุกงวดนะคะแต่เราก็ต้องมีสตินะคะในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเล่นพอหอมปากพอประมาณเนาะก็จริงๆแล้วมันไม่มันมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาบอกกันแต่เราก็เตือนกันสำหรับหลายๆคนที่ดูอยู่อาจจะเด็กและเยาวชนที่ดูอยู่ด้วยนะคะก็ ไลฟ์สด เราเราก็ต้องพูดด้วยเนาะอ่ะโอเคใช่อ่ะก็คือเอาพอประมาณลูกเนาะอืมมันคือการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมันไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรเจ้ฟองเบียร์เองก็ไม่ได้เป็นคนออกผลเองเจ้ฟองเบียร์ก็เป็นนักเสี่ยงโชคคนหนึ่งนะฮะที่ชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อ lottery lottery นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะคะอ่าเราเพียงมาแค่บอกต่อชี้แนะอ่าเลขชี้แนะแนวทางนะคะก็สำหรับ อ่าคอเสี่ยงโชคเนาะเราก็บอกต่อกันแค่นั้นเองนะคะก็อยากให้ทุกคน เนาะเพื่อความสนุกสนานนะคะก็แนวทางงวดนี้ฟันที่ศูนย์นะคะของเจ้ฟองเบียร์เองฟันที่ศูนย์ นะคะ ฟันที่ศูนย์นะ ผิดพลาดประการใดตรงไหนต้องกราบขออภัยด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จเนาะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาก็ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้คนเราก็มันเป็นเรื่องปกติที่อยากจะเนาะมีตังนะเออฉันก็อยากถูกหวยนะอืมเนาะทำงานก็เหนื่อยเนาะก็อยากถูกหวยนะเอออ่ะก็แต่เราก็ต้องมีสตินะคะคุณแม่แต่เราก็ต้องมีสติด้วย นะคะก็อยากให้ทุกคน มีสติทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ในเรื่องของแบบนี้มันไม่มีใครรู้แล้วก็เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่ามันจะออกอะไรนะคะอ่ะ